ครับผมสวัสดีครับผมหมอมาดูเดี๋ยวมาดูชมกันนะ อันนี้เป็นแดงมุมซับนะครับผมแดงมุมซับ ดอกกำลังแดงเลย ลักกี้สีขาวนะ ชวนชมเดี๋ยวคืนนี้ว่าจะเขี่ยเกสรไม้ตัวนี้ว่าจะทำฝักนะว่า จะได้ทำไหม ดูก่อนตัวเองก็ทำไมล้าจังล้าจังล้าจัง อันนี้ก็ไม้ตัวนี้ก็เห็นไหมเราออกดอกสวยนะ ดอกหยิบดอกใหญ่หนาๆเลยนะสวยนะตัวนี้สวย ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้ที่ลงขายนะเป็นไม้ดอกธรรมดาเนี่ยนะแต่ว่า ให้ดอกได้เยอะดีต้นนี้นะให้ดอกได้เยอะนะ ราคาแพงหน่อย พูดไปเมื่อเช้าเท่าไหร่700 600เผื่อสนใจนะ600เอาไปตั้งตัวได้นะ ไม้แบบธรรมชาตินะต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่600ผมก็ส่งให้ได้อยู่นะรวมส่งแล้ว600หากชอบ เชิญชมอันนี้จะไว้ขยายพันธุ์ไว้ทำฝักนั่นแหละ ช่วงนี้ไม่ได้เสียบชมเลยไม่มีกิ่งพันธุ์ที่จะเสียบก็มีแต่กิ่งแบบเดิมๆนะผมก็เลยไม่ได้เสียบนะ รอกิ่งแบบใหม่ๆออกมา ก็ยังไม่มี เดี๋ยวถ่ายงานเสร็จจะรดน้ำมาชมฝั่งนี้บ้างเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะแต่ฝั่งนี้ไม่โดนฝน แม่ไอ้เบาเป็นไร ยังไม่ได้เสียบไม้เพิ่มเพราะว่ากิ่งพันธุ์ไม่มีต้องรอกิ่ง เรานี้นะรอกิ่งที่ดอกสวย ตัวนี้ดอกสวยแต่ว่ากิ่งยังใช้งานไม่ได้ก็ต้องรอยังเลยไม่มีไม้เสียบไม่ได้เสียบงานในช่วงนี้ ก็ต้องพักเอาไว้ก่อน ก็อยากเสียบนั่นแหละอยากเสียบไว้เยอะๆจะได้มีไม้ขาย อะไรละเบา อันนี้เป็นแหวนเพชรนะแหวนเพชรเป็นแบบนี้นะครับผม กระท่อนกระแท่นนะไม่ได้งามนะเพราะทำแบบบ้านๆนะทำต้นไหนสวย ก็เอามาถ่ายเพื่อจำหน่ายนั่นแหละต้นไหนอันนี้ยังใช้ไม่ได้หรอก ยังเป็นไม้ที่ใช้ไม่ได้นะไม่สวยพอที่อยากเอามาขายได้ ยังเล็กไก่เยอะนะไม้ที่เสียบใหม่ไก่จะชอบมาเหยียบที่ผมไม่ค่อยเสียบไม้เตี้ย เพราะไก่เยอะ แล้วกลับมาเสียบไม้สูงก็ขายยากแล้วกลับมาเสียบไม้เตี้ยอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาไก่จะมาเหยียบอย่างนี้ขึ้นเหยียบ กิ่งก็หักจริงๆติดนะแต่กิ่งดีนะ แต่เหลือไม่กี่กิ่งหรอกจะเหลืออยู่ต้นละกิ่งเท่านั้นเองเพราะว่าไก่จะทำหักหมด ก็เลยทำให้เหลือน้อยหน่อยก็เลยดูไม่สวย เป็นซีผมถึงไม่ทำแล้วก็รู้สึกเครียด <laughs> เวลาเสียบเป็นซีแล้วเราเสียบไปละลายกิ่งอย่างนี้ ไก่เขาจะชอบไปเหยียบหลุดแล้วก็เป็นไม้ที่เสียมันต้อง มาเสียบใหม่ซ่อมใหม่มาทำให้ นั่นแหละทำให้ ไม่ทำ <laughs> ทำให้ไม่ทำ <laughs> โอเคนะมาเท่านี้แหละครับผมมาแวะถ่ายก็มีต้นนั่นแหละที่ผมว่าเจ็ดเท่าไหร่600เนาะ600แหละดอกธรรมดาแหละ ไม้บ้านๆเราก็สวยดีนะเผื่อเราชอบไม้แบบบ้านๆก็สวยดีใช่ไหม ออกดอกก็ดูสวยดีนะ ก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวจะรดน้ำมาชมก่อนขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ